มาแล้วมาแล้ว ฉันกำลังไปช่วยแล้วเพื่อน ในที่สุดก็ฟาร์มจนเกิด ในที่สุดฉันก็ <laughs>
พี่จ๋า อยู่น้อง
โธ่เดี๋ยวก่อนสินะจ๊ะน้องจ๋ารอแป๊บนะแป๊บหนึ่งจ้านะจ๊ะ
นี
เอาล่ะมาต่อกันเลยเพื่อนเดี๋ยวฉันจะเข้าไปสตันก่อนนะหลังจากนั้นพวกแกพวกนายก็
่ พี่จ๋า หิวขนม
ปะโถย จ้าจ้าใจเย็นก่อนนะขออีกแป๊บเดียวนะจ๊ะน้องสาวจ๋า มาเลยเพื่อนมารีบดันป้อมเร็ว เยี่ยมเลยตีป้อมมาเลยตีป้อมเลย พวกนั้นจะเกิดใหม่แล้วป้อมจะแตกแล้วอีกนิดเดียว เอาเด้เอาเด้ เอ๊ะหันไป ดูหน้าน้องน้องถือปลั๊กไฟอยู่
พี่จ๋า
มา
หิวขนมแล้วง่ะ
ไม่
เรารีบไปซื้อกันต่อเดี๋ยวหนูจะพาไปร้านอร่อยอร่อยนะ
จบละ ชีวิตกู
พี่ชายเร็วๆเข้าสิหนูหิวแล้วนะ
ครับ ครับ